ช่วง สัมมปิเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียว โต๊ยโต๊ย มาค่ะคุณผู้ฟังค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเข้าสู่ช่วงสัมมปิเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวสาระนะคะดีๆนำมาฝากมาตอนกันค่ะมื้อนี้ก็ยังอยู่กับสำนวนไทยสุภาษิตต่างๆที่ไปที่มาพร้อมกับความหมายมื้อนี้ค่ะสำนวนไทยข้าวเม่าเขียวพาไปรู้จักกับสำนวนที่ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์สำนวนนี้ค่ะ ซึ่งก็มีความหมายว่าปล่อยไปตามเรื่องตามเล่าบ่ต้องเอามาไปเป็นธุระของเจ้าของอ่าค่ะหรือนะคะฮู้จักปล่อยไปตามเรื่องตามเล่าบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปขีนบ่ต้องไปคิดนำนะคะบ่ต้องเอามาเป็นธุระนี่ล่ะค่ะความหมายเนาะส่วนนะคะชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ค่ะสำนวนนี้นะก็คือถ้าพระภิกษุหรือว่าแม่ยิ่งที่นุ่งขาวห่มขาว โกนคิ้วโกนผมถือศีลแปดหรือที่เฮาเอิ้นกันว่าแม่ชีประพฤติผิดศีลธรรมหรือว่าเฮ็ดชั่วเฮ็ดเลวจังใดเราก็จำเป็นจะต้องปล่อยปละละวางไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสงฆ์ที่จะว่ากล่าวตักเตือนกันเองเฮาก็บ่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวนำเพิ่นน่ะนะนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีหน้าที่ที่จะเข้าไปเกี่ยวของในกิจของสงฆ์อยู่แล้วหากพบการกระทำผิดแบบนี้ก็เพียงแจ้งให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบไปเท่านั้นว่าไงนะคะเฮาบ่ต้องไปสลอนะคะ <laughs> ส่วนสังซีดีสังสงฆ์ค่ะปล่อยให้เป็นไปตามเรื่องตามราวของมันโดยที่เฮาบ่ต้องไปสนใจอีหยังนะคะหรือว่าไปใส่ใจอีหยังให้มันเปลืองสมองเปลืองเวลาเพราะว่ามันก็มันธุระหน้าที่ของเฮาน่ะเนาะการที่จะเพิกเฉยต่อบางสิ่งบางอย่างที่มันบ่แม่นธุระของเจ้าของนั่นหาลางเที่ยมันก็เป็นเรื่องดีเด้นะคะบ่แม่นว่ามีเรื่องอีหยังก็สิอยากไปรู้อยากไปเห็นอยากไปสอดอยากไปแทรก เอาเขามารับรู้ทราบกันสู่หมองสู่เรื่องสู่แก่งานการบ่ต้องสนใจจังซี่มันก็บ่แม่นเว้าง่ายๆคือสอนให้เฮาบ่ต้องกลายเป็นคนอันอ่า จังได๋ล่ะเผือกติเขาเจ้าเอิ้น <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะคือที่ไปที่มาพร้อมกับความหมายของสำนวนสุภาษิตชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์กับสมปิเรื่องเว้าสาระดีๆกับข้าวเม่าเขียวค่ะ เข้าสู่ช่วงสามปีเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวค่ะคือเก่าเหมือนเดิมก็ยังอยู่กับสุภาษิตสำนวนไทยคือเก่าค่ะเพราะว่าอหยังสำนวนไทยนี่มันก็มีหลายสำนวนข้าวเม่าเขียวมีความรู้สึกว่าเฮารู้ความหมายแล้วก็พอมารู้ที่ไปที่มานำบางสิ่มันก็เป็นความรู้ความรู้กับคุณผู้ฟังความรู้กับตัวข้าวเม่าเขียวเองพร้อมได้บางคำนะคะบางคำก็บ่ฮู้อีหลีบางคำไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเอาจริงๆนะคะพอมาจัดช่วงนี้ล่ะบางคำก็เลยได้ฮู้จักนำเอามื้อนี้ค่ะข้าวเม่าเขียวพาไปรู้จักกับสำนวนที่ว่าเอามะพร้าวห้าว ไปขายสวนค่ะสำนวนสุภาษิตนี้ค่ะความหมายกันก็คืออวดรู้หรือว่าไปสั่งสอนผู้อื่นนะคะกับเรื่องที่เขาฮู้ดีอยู่แล้วส่วนเจ้าของค่ะอาจจะรู้ทีหลังเขาหรือว่าฮู้บ่เท่าเขาด้วยซ้ำแต่ก็อวดฉลาดอวดรู้อยากไปเสี้ยมไปสอนไปสั่งสอนเขาเจ้านั่นล่ะเนาะซึ่งก็มีสำนวนที่คล้ายๆกันบ่ว่าจะเป็นสอนอีแคว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นสอนหนังสือสังฆราชนะคะสำนวนที่ใกล้เคียงกันส่วนที่ไปที่มาค่ะของสำนวนเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนค่ะที่ไปที่มาสำนวนนี้ค่ะก็เปรียบเปรยถึงการนำบักพร้าวห้าวบักพร้าวห้าวนี่ก็คือบักพร้าวที่มันแก่จัดๆนั่นล่ะเนาะไปหลอกขายคนที่เขาเจ้าเฮ็ดสวนบักพร้าวซึ่งเขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดสวนบักพร้าวมาแต่ใดเขาเจ้าก็ต้องฮู้อยู่แล้วเขาเจ้าก็ต้องมีความรู้เรื่องบักพร้าวอยู่แล้วค่ะว่าหน่วยใดมันแก่หน่วยใดมันอ่อนหน่วยใดมันเป็นตาใช้ได้ใช้บ่ได้นะฮะแต่ว่าผู้เฮานี่อยากอวดฉลาดก็ลองเชิงนะคะเอาบักพร้าวห้าวบักพร้าวแก่นี่ไปขายให้กับคนเฮ็ดสวนบักพร้าวเขาเจ้าก็เลยเอิ้นคนประเภทนี้แหละค่ะว่าคนอวดรู้อวดฉลาดเนาะนะคะหาเอาแนวเขาเจ้าฮู้แล้วไปหลอกขายเขาเจ้าเนาะเฮ้ยนะเขาเจ้าก็อาจจะทำท่าซื้ออยู่แหละแต่เขาเจ้าก็บ่ได้ปึก <laughs> อ่ะสำนวนนี้ค่ะเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนสมปิเรื่องเว้าค่ะมาเข้าสู่ช่วงสมปิเรื่องเว้าค่ะข้าวเม่าเขียวนำสาระมื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะสำนวนสุภาษิตไทยและก็คำพังเพยความหมายพร้อมที่ไปที่มามามาปากมาฝากมาเว้ากันโอ้ยนะฮะจะแม่นพันกันลิ้นนี่ก็ได้มื้อนี้ค่ะข้าวเม่าเขียวนำเสนอสำนวนสุภาษิตที่ว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่สำนวนสุภาษิตนี้ค่ะมีความหมายตามนี้เลยความหมายสำนวนนี้ค่ะนั่นก็หมายความว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะบ้านเฮาเอิ้นเสยเต้ยเว้ยเนาะเพื่อให้นะคะเรื่องหรือว่าเหตุการณ์นั้นมันผ่านไปลุล่วงไปบ่ต้องนะคะไปสนใจบ่ต้องไปฮู้ไปเห็นไปรับทราบอีหยังมันเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ส่วนที่ไปที่มาของสำนวนนี้ค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าคุณผู้ฟังขาสำนวนนี้ค่ะลองจินตนาการง่ายๆเด้อนะคะการที่คนคนหนึ่งค่ะเอาหูไปนาหม่องหนึ่งแล้วก็เอาตานะคะไปไว้หม่องไฮ่อีกหม่องหนึ่งมันก็เฮ็ดให้ร่างกายของบุคคลนั้นไม่สามารถรับรู้เรื่องราวอะไรได้นะคะวางหูไว้อยู่นา วางตาไว้อยู่ไฮ่นะคะก็ไปหาซุ้มไฮ่เล่นนะคะ <laughs> เพราะอีหยังค่ะมันบ่สามารถรับรู้อีเรื่องเล่าอีหยังได้ก็เพราะว่ามันไม่มีหูบ่มีตาแล้วนะคะดังนั้นสำนวนนี้ก็เลยใส่เปรียบเทียบกับคนที่ทำเป็นบ่สนใจเรื่องอีหยังที่มันเกิดขึ้น ท่องไว้ก็ซ่างแล้วแต่จังซี่แหมนะคะบ่อยากรับรู้บ่อยากปากบ่อยากเว้าบ่อยากบ่อยากอีหยังทั้งสิ้นนะคะเขาเจอเขาก็เลยเปรียบเปรยสำนวนแบบนี้แหละว่าลองเอาหูไปไว้นาเอาตาไปไว้ไร่มันอยู่คนละหม่องบัดทีนี้ร่างกายคนเฮาบ่มีหูบ่มีตามันสิรับรู้มันสิเห็นอีหยังหรือเนาะอะนะคะสำนวนนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มานี่ล่ะกับช่วงสัมมาปิเรื่องเว้านะคะ